เนาะ
ครับอ่ะวันนี้มีความเชื่ออีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยกันดูแล้วกันว่าตกลงใช่หรือไม่มีชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้สิ่งนี้มาครับคือเกล็ดพญานาค ร่างกายมนุษย์มันเคลื่อนไหวม้วนได้พลิกไปพลิกมาและคลี่ออกเองได้เหมือนกับมีชีวิตซึ่งทางด้านของคุณสุภกรเองบอกว่าได้มาจากพระรูปหนึ่งขณะไปปฏิบัติธรรมนะครับที่จังหวัดนครพนม
จะเป็นท่านใดก็ได้นะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ผมอ้าวไหนๆวันนี้เราไปเจอกับพี่ฟิลิปนะครับคุณเฉลิมสวรรค์ไพบูลย์พันธ์เราก็เลยถามพี่ฟิลิปเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าพี่ฟิลิปที่เราเห็นเนี่ยใช่เกล็ดพญานาคหรืออะไรไหมพี่ฟิลิปก็หัวเราะเหมือนกันเลยบอกว่า โอ้ยหนูเอ้ยมันไม่ใช่เกล็ดพญานาคมันเป็นพลาสติกที่นักมายากลเขานำมาโชว์สามสิบปีที่แล้วอ่ะเนี่ย
คุณฟิลิปก็บอกว่ากวนเหมือนกันนะ
เป็นมายากลเหมือนกันครับผมแล้วก็ซื้อได้ทั่วไปยี่สิบบาทเองแต่ปัจจุบันพี่ฟิลิปบอกว่าหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับและพลาสติกอันนี้เนี่ยจะทำปฏิกิริยากับอุณหภูมิของร่างกายคนคือพอเราวางไปบนมือหรือลำตัวมนุษย์มันก็จะบิดโค้งงอทันทีแล้วก็ถ้าวางในที่ที่อุณหภูมิร้อนก็จะบิดโค้งงอได้เช่นกันอย่างเช่นนี่คือวัสดุจำลองนะครับที่ทางด้านของพี่ฟิลิปอธิบายกับคุณเกษราบัวลอยเห็นไม่ใช่เป็นพลาสติกที่เป็นข่าวนะครับก็คือสาธิตดูว่าพลาสติกที่เป็นข่าวเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นี่แหละนี่แหละครับพี่ฟิลิปก็สาธิตให้ดูอ้าวลองไปดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าพี่ฟิลิปบอกว่าคือมักเล่นกลนี้โชว์สาวครับวิธีการก็คืออ่ะดูขอดูมือหน่อยและผู้ที่ดูโชว์เนี่ยก็จะนำ แผ่นพลาสติกมาวางไว้บนมือของผู้ดูโชว์แล้วก็ กล่าวคำอ้างต่างๆเช่นนี่ถ้าพลาสติกบิดงอแสดงว่าแฟนรักมากเมื่อพลาสติกค่อยๆบิดงอคนดูอึ้งแล้วก็เชื่อทันทีนี่นะฮะอ่ะไปฟังเสียงของพี่ฟิลิปครับ
พอวางปั๊บเนี่ยมันก็จะงอขึ้นมาอย่างนี้เลย พร้อมกันเลยหางกับหัววูบอ่าแผ่นพลาสติกตัวนี้ นะครับมันมีสารเคมีตัวหนึ่ง ซึ่งวงการอุตสาหกรรมเขาใช้ในการเร่งให้ตกตะกอน นะครับเขานำมาเคลือบแผ่นพลาสติกอันนี้ แล้วแผ่นแล้วไอสารเคมีตัวนี้มันก็มาทำปฏิกิริยากับความร้อนอุณหภูมิของมือเรา จึงทำให้มันงอตัวขึ้น กลนี้แหละ เป็นกลนิยมของผมเลย ผมจะใช้จีบสาวๆ ขอดูมือหน่อยสิหลอกจับมือนะครับ เอาปลาวางปั๊บ ก่อนวางก็ถามก่อนเลยนะ ถ้าแฟนชอบคุณนะ ปลามันก็จะนะครับ งอมาพร้อมกันทั้งหัวทั้งหางเลยนะก็ไม่ได้อภินิหารไม่ใช่ครับนะฮะ
เนี่ยครับอาจารย์ฟิลิปบอกว่าปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะทำเป็นเหมือนพลาสติก
อืม
คล้ายๆรูปปลาสีแดงแต่เดี๋ยวนี้มันยุคสมัยใหม่มันก็ทำได้หลากหลายรูปแบบแล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
คือยืนยันชัดเจนบอกว่ามันคือกลธรรมดาธรรมดาเท่านั้น
ครับวันนี้เรานำเสนอเรื่องแบบนี้เพราะว่าคุณผู้ชมเวลาถ้ามีใครบอกอุ้ยนี่เกล็ดพญานาคนะราคาอุ้ยหลายหมื่นหลายแสน
อ่ะ
บางคนหลงเชื่อซื้อไปอีกนะฮะดังนั้นก็ถ้าไม่ตกเป็นเหยื่อจะดีกว่านะ
อยากตายให้พ้นโดยบ่ผูกผมคืนรอดตายสักให้ดูแล้วรอดเขาจะไปก่อนไปเลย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 รีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ